รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
โรงแรมอินโดจีนอรัญญประเทศ มอบความพึงพอใจในบริการคือมาตรฐานของเรา
ไทม์ไลน์วันนี้คุณเทพชัยกับผมยังอยู่ที่เปียงยางเมืองหลวงเกาหลีเหนือครับ การไปเยือนเกาหลีเหนือครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่าง แต่ว่าคุณเทพชัยครับ เราไปได้อย่างไร เริ่มต้นจากอะไร และคนที่เป็นคนประสานให้เราไปได้นี่มีความผูกพันกับเกาหลีเหนือยังไงบ้างครับ
ก็เป็นการเดินทางที่เริ่มต้นด้วยคำถามว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าการเดินทางไปครั้งนี้มันเกิดขึ้นขณะที่เกาหลีเหนือถูกนานาประเทศคว่ำบาตรอยู่
ครับ ครับ
เพิ่งจะทดลองระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับคนทั้งโลกบอกอย่าไปคบเลยถ้าเกาหลีเหนือมามาดร้ายแบบนี้กับประชาคมโลกเนี่ยก็ไม่ควรจะมีใครไปสุงสิงด้วยนะครับแต่ต้องชื่นชมความพยายามของคุณอูเว่โมราเวส
ครับ
คุณอูเว่เนี่ย เป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิสากลทางด้านสันติภาพนะครับ International Peace Foundation นะครับ
ครับ
ซึ่งมีบทบาทในการจัดเวทีที่จะเข้าไปแสวงหาสันติภาพในส่วนต่างๆของโลกเนี่ย เขาก็มองเกาหลีเหนือว่านี่เป็นจุดที่ล่อแหลมมาก
ครับคุณโอเว่นี่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ได้รางวัลโนเบลไพรส์หลายคนนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นองค์กรที่พยายามจะดึงคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสะพานไปยังจุดต่างๆของโลกที่มีความขัดแย้ง
ครับ
แล้วก็เห็นช่องทางในการที่จะไปสร้างสันติภาพได้ อูเว่ใช้เวลา2 ปีเต็มๆนะเดินทางกรุงเทพเปียงยางเนี่ยเพราะว่า
เพื่อจะไปเกลี้ยกล่อม
ใช่ใช่เพราะว่าเกาหลีเหนือนี่คุณไม่ใช่พูดง่ายๆไม่ใช่กลิ้งกลางโทรศัพท์ว่าพรุ่งนี้ผมไปเดือนหน้าผมไปนี่มันได้เหมือนกับประเทศอื่นนะไม่ใช่นะ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยอย่างเช่นจะให้คณะรางวัลโนเบลเนี่ยไปเนี่ย ก็ต้องไปจบที่ท่านผู้นำสูงสุดนะ
ใช่
คิมจอง
อื่น
อุนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วต้องเป็นคนนั้นที่บอกว่าให้ไฟเขียวถึงไปได้นะ
ฉะนั้นก็เป็นการไปเปิดประตูเป็นครั้งแรกโดยให้เจ้าของรางวัลโนเบล3ท่านเนี่ย ใช้การศึกษาวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะลองดูซิว่าจะมีโอกาสทอดสะพานเพื่อจะเปิดสันติภาพหรือไม่ในเมื่อการเมืองการทูตเนี่ยดูเหมือนจะถึงทางตันแล้วล่ะ ฉะนั้นคุณอูเว่ซึ่งก็รู้จักคุ้นเคยกับคุณเทพชัยกับผมเพราะว่า ที่มีการจัดให้เจ้าของรางวัลโนเบลมาที่กรุงเทพก็ดีไปประเทศต่างๆก็ดีเนี่ยเราจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แต่ครั้งนี้คุณโอเว่มาติดต่อผ่านคุณเทพชัยยังไงกริ้งกลางมาเราไปเปียงยางกันเถอะเรื่องไง
ก็มาคุยกันหลายรอบนะครับเพราะว่าหนึ่งดูความเป็นไปได้ของตัวการเยือนที่เป็นทางการก่อนนะครับกับความเป็นไปได้ที่สื่อมวลชนอย่างเราจะไปด้วยนะครับอย่างที่
ครับ เป็นเรื่องใหญ่นะที่ว่าสื่อมวลชนหอบหิ้วเอากล้องทีวีไปเนี่ยเป็นไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเกาหลีเหนือแน่
ใช่ใช่ ใช่ครับที่เขามาหา สื่อในเครือเนชั่นนะครับก็เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าเป็นสื่อที่มีมาตรฐานทางวิชาชีพสูงแล้วก็คิดว่าถ้าไปแล้วเนี่ยก็คงจะพยายามทำความเข้าใจกับความเป็นจริงของประเทศเกาหลีเหนือ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่คุณโอเว่และผมไม่เชื่อว่าแม้แต่เจ้าของรางวัลโนเบลทั้ง3คนนี้เป็นห่วงมากคือมันจะมีอคติบางอย่างของสื่อตะวันตกต่อเกาหลีเหนือไง
ครับ
คือไปถึงก็ตั้งป้อมเลยว่ามาประเทศนี้มันแย่มันอดอยากมันกดขี่ประชาชนเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องหาแง่มุมที่เล่นงานให้ได้นะแต่ก็เชื่อว่าเราพยายามจะมีความใจกว้างในการมองความเป็นจริงในพื้นที่ที่เราไปนะครับ
คุณเทพชัยกับผมก็พยายามทำหน้าที่เป็นนักข่าวที่ไม่มีอคติพยายามที่จะฟังเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปเพื่อจะเรียนรู้ว่าตกลงเขาคิดอย่างไรเขาอยู่กันอย่างไรทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้เราไม่ใช่ไปถึงเราจะมีการตัดสินไปก่อนเลยนะครับว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่า คนข้างนอกไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสฉะนั้นเมื่อคุณโอเว่บอกว่าจะได้ไปเจอนักศึกษาจะได้ไปเจออาจารย์เราบอกว่าน่าสนใจมากถึงแม้โอกาสที่เราจะสัมภาษณ์ท่านผู้นำสูงสุดเนี่ยยากมากๆเนี่ยแต่เราก็เชื่อว่าเพียงแต่เราได้สัมผัสบางส่วนเนี่ยเราก็น่าจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นการจัดฉากหรือไม่เป็นเรื่องของการสร้างภาพเกินความเป็นจริงหรือไม่เรื่องนั้นเราบันทึกมาให้ผู้ชมได้ฟังและได้วิเคราะห์เอาเองได้ครับและ จึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากที่เราได้ไปเกาหลีเหนือมาและตอนนี้ต้องดูครับว่าคนอย่างคุณอูเว่ซึ่งรู้สึกไปก่อนหน้านี้
6ครั้งเข้าไป6รอบเลยนะครับ
กี่ครั้ง 6 รอบเลยเนี่ยเขามองว่าภารกิจครั้งนี้เพื่ออะไรกันแน่ถูกเกาหลีเหนือหลอกหรือว่ามีโอกาสจริงๆในการสร้างสันติภาพกันแน่
So Uwe, before you came here with the delegation, what was your expectations?
We have worked now for this visit for 2 years to closely prepare this program with the universities. So we believe that education is the basis for peace. This is why we build bridges between universities and Nobel laureates. So the hope was, I mean, to have an open exchange so that the Nobel laureates, of course, come here to talk But also to listen how they can be of benefit for the country in the long run. So they want to know what's going on in the DPRK, because of course our Western world somehow has a very biased and one-sided view.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, and it is fair to listen to the people directly in the DPRK, and the Nobel laureates' experiences were now very positive.
Mm.
And they want to return to the DPRK, and they even invite students, faculty members from DPRK universities to work in their labs for
Mm.
Mm-hmm.
3 months and pay for all their costs.
Mm.
So the expectations have been met, or even they were exceeded.
Okay.
So the Nobel laureates very much enjoy the visit, and I think it is a first step.
Mm-hmm.
A first step because I think there has no organization been in the past doing something like this.
Mm.
Mm-hmm.
So it's all about politics and this power play, and this here is now something for the young generation.
Mm.
We want to give the young generation of the DPRK a voice to be heard, and
Mm.
we think this could be also an opening gateway to slowly open the
Mm-hmm.
Mm.
country. And it is amazing how good the English sufficiency is here.
Yes.
Yeah.
I mean, at Kim Il-sung University and here, I mean, the Nobelists would not have expected this.
Mm-hmm.
They
Mm-hmm.
That's right.
said, I mean, they go to Cambodia, even Thailand.
Mm-hmm.
Sometimes, I mean, the English is much worse than here. So this was a big surprise.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
And what also was a surprise that for Aaron Ciechanover, that he found researchers who are really working in the exact field, and
Yes.
they have a big knowledge about the Nobel laureates. So
Mm-hmm.
yeah, this is, yeah, it's just a learning process.
Okay. But your preparations for this event were not always smooth. There were some reservations, some objections from some Western governments about this event.
Mm-hmm.
And was there any time that you thought that there could be a possibility that this would not take place?
Never.
No.
No, I mean, we also consulted with the Swedish ambassador here, who represents the United States in Pyongyang.
Mm.
We have discussed it also with the German ambassador, with the Polish ambassador, and others who know about the situation. They have all encouraged us to do this program.
Mm.
Only when it came basically known a few days before the Nobel laureates started their visit, we have been contacted by the South Korean
Mm.
government, and we have met then with the South Korean ambassador in Bangkok, and He has voiced his concern
Mm-hmm.
that the Nobel laureates will be misused by the government for their purposes, which has not happened
Mm. Mm-hmm.
so far at all. They said they have another atomic test here
Right.
while we will be here.
Mm-hmm.
So far, this has not happened.
Mm-hmm.
I mean, we just assured the South Koreans that we hear them, we take their concerns into consideration. But I mean, just to cancel or postpone a visit of the Nobel laureates a few days before they visit the country was not possible,
Mm-hmm.
simply also because the Nobel laureates are busy people. They have a schedule planned out for 2 years in
Sure.
Yeah.
advance.
Mm-hmm.
So they're not so flexible to just move it 2-3 weeks later.
Mm-hmm.
But otherwise, the process in the preparation has been smooth.
There was no attempt to block the visit or to stop it.
No,
No.
no.
ดูเหมือนคุณอูเว่จะค่อนข้างมุ่งมั่นนะคุณเทพชัยที่จะ ใช้คำว่าสันติภาพในแง่ของ วิทยาศาสตร์การศึกษาเพื่อที่จะดูซิว่าโอกาสที่จะมีสันติภาพจากเกาหลีเหนือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
คุณชัยถ้าย้อนไป30 ปีที่แล้ว
อืม
วันที่กำแพงเบอร์ลินพังทลายลงมาเนี่ยคุณอูเว่ก็อยู่ที่เมืองเบอร์ลินนะ
อืม ตรงกำแพงเลยเหรอ
ใช่ใช่นะครับเพราะว่าคุณอูเว่เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับขบวนการสันติภาพที่ต้องการให้เยอรมันตะวันออกตะวันตกเนี่ยรวมชาติกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณอูเว่เชื่อว่าถ้าเยอรมันตะวันออกตะวันตกรวมกันได้
อืม อืม
ทำไมเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ถึงรวมกันไม่ได้
สูตรมันก็จะมีอะไรคล้ายกันแล้วก็ต่างกันพอสมควรแต่ว่าคุณอูเว่นี่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับความปรองดองสมานฉันท์สันติภาพมายาวนานพอสมควรนะครับ
ใช่ครับเขามุ่งมั่นกับเรื่องนี้มากเนี่ยก็มีคำถามใหญ่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงได้มาตั้งออฟฟิศในกรุงเทพไงเพราะว่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเวียนนาออสเตรียใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คำตอบง่ายมากเลยเพราะว่าคุณโอเว่บอกว่าเพราะเขาหลงรักเมืองไทย
อืม
ก็บอกหลงรักเมืองไทยตั้งแต่วันแรกที่มาเมืองไทย
ครับ
ย้อนไปเมื่อปี 2000 วันแรกที่มาถึงเป็นวันสงกรานต์พอดีเลย
อืม
13 เมษายน
ครับ ครับ
แล้วบอกเขาเปียกชุ่มทั้งวันเลยจึงนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่
อืม
นะครับเขาก็เลยหลงรักประเทศไทยมาตั้งแต่นั้นก็เลยตัดสินใจมาตั้งออฟฟิศในเมืองไทยเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการประสานงานติดต่อเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการพูดคุยเรื่องสันติภาพในภูมิภาคนี้เลยนะครับ
ดูเหมือนเขาเคยบวชอยู่พักหนึ่งนะครับ
เขาก็บวชเป็นพระที่นี่เลยนะ
อืม
จริงถ้าไปดูประวัติคุณโอเว่เนี่ยน่าสนใจมากเขาเป็นทั้งนักกวี
ใช่
นักเล่นดนตรีก็ทำหลายอย่างที่มันออกมาในเชิงสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะนะครับแต่ว่ามาจบลงด้วยการเป็น
ครับ อืม
นักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพเนี่ยเขาก็บอกว่านี่คือทุกอย่างในชีวิตเขาละมันมาบรรจบกันและจบตรงด้วยบทบาทแบบนี้แหละ
แล้วเราสังเกตว่าตอนที่อยู่เกาหลีเหนือเนี่ยคุณโอเว่กับเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือก็มีความผูกพันสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเป็นกันเองนะครับ
ครับก็อดทนมากเขาเป็นคนที่อดทนเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายนะครับในการที่จะไปติดต่อประสานงานกับ เจ้าที่เกาหลีเหนือเพราะมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาวันนี้อย่างนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ แล้วคุณซึกเขาก็พร้อมจะโวยเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือถ้าทำผิดจากที่ตกลงสมมติว่าบอกนี่นะคุณรับปากว่าจะพาเราไปนั่นจะให้เวลาไปทำนี่อ้าวนั้นทำไมไม่ได้ล่ะคุณต้องช่วยเรานะ ผมก็เห็นคุณอูเว่นี่ก็ ไม่ถึงกับเกรงใจเกาหลีเหนือจนกระทั่งไม่กล้า โวยวายที่จะให้ได้สิ่งที่ควรจะได้โดยเฉพาะเมื่อเจ้าของรางวัลโนเบลทั้ง3ท่านไปเนี่ยท่านก็บอกว่าเนี่ยอยากจะไปดูอะไรนอกเมืองบ้าง คุณจัดให้ได้สิคุณจะบอกว่าจัดไม่ได้สิดูเหมือนว่าก็ต้องยอมเกาหลีเหนือก็ยอมบ้างในบางครั้ง
คุณอูเว่ก็ต้องใช้ความเป็นคุณอูเว่แบบนิ่มนวลแต่ว่าจริงจังในการที่จะต่อรองให้ได้สิ่งที่ควรจะได้ละนะครับ
ใช่ครับ ครับและในพิธีเปิดวันนั้นเนี่ย ระหว่างที่เรารอ ที่จะดูกิจกรรมต่างๆนี่เราก็มีโอกาสสัมผัสกับนักศึกษาเกาหลีเหนือคุณเทพชัยได้พูดคุยได้นั่งลงซักถามบางคนพอสมควรทีเดียวครับ
กันเขามองว่า
ช่วงหน้า
เวลาคุณพูดเรื่องสันติภาพเนี่ยคุณไม่ต้องพูดในเวทีการเมืองก็ได้นะคุณสามารถพูดคุยเรื่องสันติภาพเนี่ยผ่านเวทีวิชาการทางด้านสุขศึกษาเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของการศึกษาก็ได้เพราะว่าเรื่องสันติภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องทุบโต๊ะ เอาชนะกันอย่างเดียว
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม
และในพิธีเปิดวันนั้นเนี่ย ระหว่างที่เรารอ ที่จะดูกิจกรรมต่างๆนี่เราก็มีโอกาสสัมผัสกับนักศึกษาเกาหลีเหนือคุณเทพชัยได้พูดคุยได้นั่งลงซักถามบางคนพอสมควรทีเดียวครับ
ผมคิดว่านักศึกษาเกาหลีเหนือที่เราได้คุยด้วยนะครับ เริ่มแรกก็อาจจะเกรงๆหน่อยนะครับก็คงจะเหมือนกับนักศึกษาทั่วๆไปในประเทศในแถบนี้แหละครับที่ไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้าแต่พอเราเริ่มคุยเริ่มแลกเปลี่ยนความเห็นพอเขามั่นใจว่าเราไม่ได้มาเจาะจงใจก็พูดอะไรที่มันทำให้เขากระอักกระอ่วนใจนะก็เริ่มแสดงความเห็นนะ
ครับ อืม
เราถามเขาว่าใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร
อืม
เขารู้สึกไงที่มีเนี่ยชาวตะวันตกมานั่งที่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลเนี่ยที่จะมานั่งแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเขาเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นพูดคุยซึ่งจริงๆพอเราคุยแล้วเนี่ยเขาก็มีความคิดมีความใฝ่ฝันไม่แตกต่างจากคนรุ่นเดียวกันในอย่างในเมืองไทยแหละนะครับผมว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับฉะนั้นความหวังในคนรุ่นใหม่เกาหลีเหนือไม่ใช่ว่าไม่มีเสียเลยทีเดียวนะครับ คุณเทพชัยกับผมมายืนอยู่ตรงที่ห้องประชุมกลางกรุงเปียงยางเลยครับ รอบๆผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นครับอาจารย์นักศึกษา มหาวิทยาลัยในเกาหลีเหนือแห่งนี้เป็นการประชุมสัมมนาคุณเทพชัยครับเป็นเรื่องของสันติภาพ
ครับก็ระมัดระวังมากเรื่องหัวข้อนะครับหลีกเลี่ยงเรื่องที่จะเป็นการเมืองเพราะฉะนั้น
อืม
ใช้คำว่าสันติภาพเนี่ยมันปลอดภัยที่สุดคือดูเป็นกลางที่สุด
ครับ
ทั้งเจ้าภาพทั้งคนที่มาร่วมเนี่ย
อือฮึ
ก็จะไม่ถูกมองว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งตอนนี้กำลังร้อนมาก
ใช่
เกาหลีเหนือถูกนานาประเทศคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแม้แต่การจัดงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าราบรื่นนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะรัฐบาลประเทศตะวันตกหลายประเทศก็พยายามพูดง่ายๆคือขัดขวางล่ะ
เชิญทูตของ EU สหภาพยุโรปมาหลายคนไม่ยอมมา
ครับ
บอกว่าเรายังคว่ำบาตรคุณอยู่ แต่ว่าผู้จัดซึ่งเป็นคณะกรรมการสันติภาพของเกาหลีก็แน่นอนเป็นส่วนของรัฐบาลร่วมกันกับ International Peace Foundation มูลนิธิสันติภาพระหว่างประเทศเนี่ยมาจัดก็พยายามเชิญนักการทูตมาร่วมในพิธีเปิดแต่วันนี้ที่เห็นภาพชัดเจนก็คือนักวิชาการมหาวิทยาลัยดังๆของเกาหลีเหนือนี่ส่งนักศึกษาอาจารย์มาร่วม ก็จะเป็นงานอีเวนท์ที่เขาจัดเพื่อจะให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นไม่มี ปัญหาในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดทางด้านวิชาการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ ผมว่าสิ่งที่จะน่าสนใจมากก็คือนอกจากพิธีเปิดวันนี้แล้วเนี่ยวันต่อๆไปอีก 3-4 วันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีงานเสวนาพูดคุย
อืม อืม
นะครับ คนที่ได้รางวัลโนเบล3ท่านก็จะมานำเสนอเรื่องทางวิชาการและวิทยาศาสตร์ทางด้านเคมีนะครับ
อืม อืม
ทางด้านสาธารณสุขแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีการแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ครับ
เขามองว่าเวลาคุณพูดเรื่องสันติภาพเนี่ยคุณไม่ต้องพูดในเวทีการเมืองก็ได้นะ <laughs> คุณสามารถพูดคุยเรื่องสันติภาพเนี่ยผ่านเวทีวิชาการทางด้านสุขศึกษาเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของการศึกษาก็ได้เพราะว่า
อื ม อืม อืม
เรื่องสันติภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องทุบโต๊ะ
อืม
เอาชนะกันอย่างเดียวบางทีมันต้องมีกระบวนการในการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันก่อน
ครับ อืม
นี่ก็เขาก็มองว่านี่เป็นกระบวนการที่ไม่เป็นทางการที่เป็นความคิดที่เริ่มของฝ่ายที่ไม่ใช่เป็นทางการเมืองไม่ใช่เป็นของรัฐบาลละ
เขาบอกไม่เอาการเมืองเขาบอกว่าไม่เอาเรื่องความขัดแย้งเขาบอกว่าเอาเรื่องวิทยาศาสตร์และเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมาปูทางก่อนซึ่งผมคิดว่าฉลาดดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเกาหลีเหนือก็รู้ครับว่าถ้าอยู่ดีๆจะมาพูดถึงเรื่องการเจรจาสันติภาพเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขมากมายเลย หนึ่งก็ต้องไม่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ละซึ่งก็ทดลองอยู่ฉะนั้นเขาก็จะมาทางด้านวิทยาศาสตร์ก่อนวันนี้ภาพที่ผมเห็นนี่ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือนักศึกษา ซึ่งเรียนวิทยาศาสตร์และเรียนทางด้านการพัฒนาที่เห็นว่าเป็นอนาคตสมองของเกาหลีเหนือผมก็เชื่อว่านั่งอยู่ในห้องนี้แหละครับ
ครับเราคงมีโอกาสได้นั่งลงพูดคุยกับนักศึกษาเหล่านี้เพราะว่า
อืม
คนเหล่านี้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งอาจจะมีแนวความคิดบางอย่างที่อาจจะน่าสนใจก็ได้นะครับเรายังตอบไม่ได้ว่าเขาจะกล้าพูดอะไรตรงๆหรือเปล่า
ครับ อืม
<laughs> แต่ว่าการได้คุยกับเขาเนี่ยจะตอบตรงไม่ตรงจะตอบอย่างระมัดระวังแค่ไหนก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความสำคัญมีนัยยะในตัวมันเองอยู่คือการที่เขา
จริง
ยอมให้สื่อต่างชาติอย่างเราเนี่ยคุยกับนักศึกษาเนี่ยก็
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่สื่อไทยเราได้มาสัมผัสเกาหลีเหนือจับต้องเนื้อตัวสัมผัสกันได้ทีเดียวครับ
ครับ
ชื่อทางการใช่ไหมครับ International Academic Exchange for Peace and Development
So what do they think of the forum?
오늘 연설에 대한 소감이 어떤지 말씀해 주시죠.
우선 국제평화기 이 회의를 마련해서 조선 평화의 조선 평화와 되는 그런 국제평화기금 대표단 생각을
She would like to thanks to the Korean National Peace Treaty and also International the Fund Peace Foundation who to organize these meetings.
I see.
또 우리 김일성 종합대학 참여의 기능을 신축해주기 위해서 이 국제학술 토론회를 계속 기다리고 있습니다.
And also thanks for all the pressmen who participate for the cover up the function of the foundation of 70th foundation of the Kim Il-sung Universities.
I see. But
그리고 김일성 종합대학 학생으로서 미래의 평화, 미래의 대학생으로서 우리 세계 평화를 위해서 이 학술 교류가 성과적으로
She said that she want to these kinds of the meetings will be bring about great success for the peace, for the world peace.
I see. So do you have any ideas or suggestion to make to the forum as a student and who can represent the new generation of Koreans?
그러니까 당신은 조선의 새 세대로서 이번 이런 학술 토론에서 앞으로 어떻게 되기를 바랍니까? 이번 학술 토론회가 어떻게 발전되기를 바랍니까?
과학과 과학기술 교류 분야가 보다 활발해집니다.
She said that the fields of the science and technology, the fields she wants to be very, that part very, want to become very intense.
I
Okay.
see. Okay. Thank you.
So how do you think we should achieve peace? How can the world achieve peace?
Well, as the philosopher said, in this era, peace can be said as education.
Yeah,
Education is the most important one in the peace.
education, huh?
Yes, the peace of world.
Yes. So you are young people. You think you can help achieve peace with your generation?
Yes, I think we are the ones who responsible for the world peace.
Yes.
Young generations must be the pioneers to build the peace of the world.
Yes.
Is enough for your question?
Especially DPRK, NK, huh?
Yes.
DPRK you will be leading the DPRK peace movement in the future.
Yeah.
Good. Thank you. พรุ่งนี้ครับ Timeline Suthichai Yoon จะพาท่านไปอีกบรรยากาศหนึ่งในเปียงยางคุณเทพชัยครับ เรามีโอกาสได้อยู่กับเจ้าของรางวัลโนเบลทั้ง 3 ท่านตลอดเวลา 1 สัปดาห์ อยู่ด้วยกันกินด้วยกันเข้าห้องเรียนด้วยกันและเรามีโอกาสนั่งพูดคุยสัมภาษณ์เปิดใจของทั้ง3ท่านด้วยแต่ว่าผมเชื่อครับว่าบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยหายากปกติที่จะเข้าไปเห็น นักศึกษาเห็นอาจารย์ฟังเจ้าของรางวัลโนเบลพูดและกล้าลุกขึ้นมาซักถามด้วย
ที่สำคัญคือมีเสียงหัวเราะเป็นระยะตลอดเวลาเลยนะครับนักศึกษาแสดงออกเพราะว่าสิ่งที่เราคาดการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือนักศึกษาคงนั่งเกร็ง
ครับ
มีอะไรที่ถูกใจก็คงไม่กล้าแสดงออกแต่นี่พอมีอะไรที่โดนใจหน่อยก็มีการปรบไม้ปรบมือแล้วก็หัวเราะเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในระหว่างการเลคเชอร์เนี่ยอยู่ดีๆมีรูปของดาราฮอลลีวูดดังชาวอเมริกันแองเจลิน่าโจลีปรากฏอยู่บนจอใหญ่เลย ซึ่งคนก็คงงงเหมือนกันว่าเอออเมริกานี่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเกาหลีเหนือไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคนที่เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์ทางด้านภาพยนตร์ของอเมริกาจึงได้มีภาพนี้ปรากฏในมหาวิทยาลัยคิมอิลซุงได้เลย
ใช่ ใช่ครับพรุ่งนี้ครับจะพาไปมหาวิทยาลัยดังที่สุดของ เกาหลีเหนือคิมอิลซุงความจริงเราไปถึง3มหาวิทยาลัยสุดยอดของเขาเลยนะครับพรุ่งนี้อย่าพลาดครับ 4 ทุ่มครึ่งพบกับ Timeline Suthichai Yoon เราพาท่านไปเกาหลีเหนือทริปนี้ Exclusive สำหรับท่านผู้ชมจริงๆครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ